ได้ว่านะครับในปัจจุบันธุรกิจต่างๆนะครับ เราจะ คาดหวังว่าเราได้มอบนะครับในสิ่งที่ประสบการณ์ที่ดีนะครับให้กับลูกค้าทุกท่าน นะครับ ไป 80% นะครับที่ทางองค์กรต่างๆ คาดหวังว่าสิ่งที่ลูกค้าได้รับไปคือสิ่งที่ดีแล้วนะครับ แต่ สิ่งที่ดีเหล่านั้นที่เรามอบให้ลูกค้าไปนะครับ ลูกค้า agree หรือตกลงหรือยอมรับว่าได้รับสิ่งที่ดีตรงนั้นนะครับ เพียง 8% เท่านั้นจากการสำรวจนะครับ จะเห็นได้ว่าณจุดนี้ครับ เกิดเป็น gap นะครับ เป็น experience gap ขึ้นมานะครับ ก็คือเกิดช่องว่างระหว่างประสบการณ์ของลูกค้า กับธุรกิจต่างๆ เกิดขึ้นมานะครับ จุดนี้คือจุดที่เราต้องมา ทำการ แก้ไขนะครับ หรือปรับปรุงนะครับ ครับ เราจะเห็นได้ว่า gap ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางธุรกิจแล้วนะครับ เราจะมีจุด touch point ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลทางเว็บนะครับ หรือทางแอปพลิเคชัน mobile นะครับ หรือที่หน้าร้านนะครับ หรือ feedback ต่างๆ หรืออีเมลที่เราส่งไปในแง่ของการทำ marketing หรือการทำธุรกิจนะครับณจุด touch point ตรงนี้นะครับ จะถูกจัดเก็บเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลแยกแยะ นะครับ แต่ละหมวดหมู่ครับ จะถูกจัดเก็บไว้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าการจัดเก็บแบบนี้นะครับ เป็นการจัดเก็บแบบไซโลนะครับ ก็คือการแยกข้อมูลจัดเก็บครับ ซึ่งข้อมูลที่แยกกันจัดเก็บนะครับ ตรงนี้นะครับ คือข้อมูลที่มีทั้ง O Data และ X Data ประกอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น O Data X Data ที่อยู่ในข้อมูลที่ แยกกันจัดเก็บแบบนี้นะครับ จึงทำให้เกิด ความไม่สอดคล้องกันของข้อมูลนะครับ Qualtrics นะครับสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับที่ เป็น Silo Data นะครับ เข้ามาเก็บไว้ใน System XM ของ Qualtrics นะครับ และด้วยเทคโนโลยีฟีเจอร์ของ Qualtrics นะครับ สามารถที่จะทำการ ออกแบบสำรวจหรือ Create สร้างแบบสอบถามเพื่อรองรับการเก็บข้อมูล X Data เข้ามา ในระบบของ XM นะครับ Qualtrics เช่นกันครับ Qualtrics สามารถดีไซน์ตัว Survey นะครับ เพื่อที่จะทำการ Distribute หรือว่าแจกจ่าย Survey นี้นะครับ ผ่านช่องทางอีเมลต่างๆ ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ หรือ SMS นะครับ และที่ปัจจุบันเราใช้กันเป็นจำนวนมากคือการสแกน QR code ครับ เพื่อตอบแบบสอบถามนะครับ หลังจากนะครับมีการ ตอบแบบสอบถามหรือมีการ response จากผู้ใช้งานหรือลูกค้านะครับ หรือผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือ service ต่างๆ เข้ามานะครับ feedback ที่เราได้กลับเข้ามา จะเป็นข้อมูล X Data นะครับ อยู่ในระบบ Qualtrics ครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เมื่อเราใช้ Qualtrics เราจะมีทั้งข้อมูล X Data O Data นะครับ เข้ามาอยู่ในระบบ Qualtrics นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และด้วยข้อมูล X Data O Data นะครับ ด้วยเทคโนโลยีของ Qualtrics XM นะครับ เรามีเทคโนโลยีในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเรียกว่า XID นะครับ เทคโนโลยีนี้จะช่วย identify ปัญหาครับ ที่ได้มาจากข้อมูล X และ O Data นะครับ ขึ้นมาเพื่อให้เรามองเห็นถึงโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ในตรงนั้นนะครับ ถัดมาจะเป็น เทคโนโลยี IQ ครับ เทคโนโลยี IQ นะของ Qualtrics ครับ จะพยายามทำความเข้าใจนะครับ ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ แล้ววิเคราะห์ ออกมานะครับ ว่าเป็นปัญหาหรือ เป็น ทิศทางในแง่ที่ดีบวกลบนะครับ ตรงนี้จะเป็น IQ ในการวิเคราะห์นะครับของ Qualtrics เทคโนโลยีถัดมาจะเป็น XFlow ครับ XFlow จะช่วยในเรื่องของการจัดการให้องค์กรนะครับ หรือธุรกิจนะครับ มีกระบวนการจัดการเป็น Workflow นะครับ จนถึงการปิด นะครับ close loop ของปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ จากข้อมูล X Data O Data และผ่านการวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยี ของ Qualtrics ทั้ง IQ นะครับ X4 นะครับ ก็จะถูก present ออกมาในรูปของตัว Report และ Dashboard นะครับ แบบ Real Time นะครับ รวมถึง ถ้าเราใช้เทคโนโลยี Voice นะครับ Qualtrics ก็สามารถที่จะวิเคราะห์เสียงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าออกมาเนี่ยเป็นเสียงในแง่ เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ครับจากตัวอย่างตรงภาพที่ท่านได้เห็นนะครับ ก็คือการทำ feedback นะครับ จากมือถือนะครับ ถ้าลูกค้านะครับมี feedback นะครับใน เป็น negative นะครับ ทางผู้ดูแลนะครับในเรื่องของลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะ เห็นข้อความนะครับ หรือ รู้ได้ทันทีเลยว่ามีลูกค้านะครับที่มี feedback ที่ไม่ดีกับธุรกิจหรือองค์กรหรือบริการ หรือสินค้านั้นๆนะครับ ทางเรานะครับ หรือผู้ที่ดูแลในเรื่องของการจัดการ Contact ในเรื่องลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะ feedback กลับไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทันท่วงทีแบบ real time เลยนะครับ